ยินดีต้อนรับกลับมาที่ RAH AUTo Garage วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งใน SUV ไฟฟ้าที่ล้ำสมัยและพลิกเกมที่สุดที่มาจากประเทศจีน นั่นก็คือ Zeekr 7X รุ่นใหม่ล่าสุด Zeekr ซึ่งเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าพรีเมียมในเครือ Geely Auto Group ยักษ์ใหญ่จากจีนได้สร้างความสั่นสะเทือนในตลาดรถ EV มาแล้วกับรุ่น Zeekr 001 แบบ Shooting Brake และ Zeekr X SUV ขนาดกระทัดรัดแต่ 7X รุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นมาในทิศทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันคือ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่ถูกพัฒนาให้ชนตรงกับ Tesla Model Y BYD ทั้งและแม้กระทั่งรุ่นหรูอย่าง Audi Q6 e-tron ด้วยดีไซน์สไตล์คูเป้ที่โฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างสมรรถนะและระยะทางขับขี่ Zeekr 7X จึงเปรียบเสมือนหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นภาพของอนาคต SUV ที่แท้จริง เมื่อมองในแอร์วบแรก 7X ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือน SUV ทั่วไป แต่มันกลับคล้าย crossover สไตล์คูเป้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ภาษาในการออกแบบของ Zeekr เติบโตไปสู่ความโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยแต่ยังคงความเรียบง่ายและมินิมอล ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED แบบบางเฉียบทอดยาวไปตามฝากระโปรง ดูคล้ายดวงตาแห่งอนาคตกันชนถูกออกแบบให้มีเส้นสายแบบแอโรไดนามิกพร้อมช่องลมที่ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยเรื่องการไหลเวียนของอากาศ Zeekr ไม่ได้เล่นใหญ่ด้วยกระจังขนาดยักษ์หรือเส้นโครเมียมที่ไม่จำเป็น ทุกอย่างถูกออกแบบให้เรียบลื่นไหล และมั่นใจราวกับรถ SUV หรูสัญชาติยุโรปมากกว่ารถสัญชาติจีน มองด้านข้างคุณจะเห็นเส้นหลังคาสไตล์คูเป้ที่ไหลลงอย่างนุ่มนวลไปสู่ท้ายรถ 7X มาพร้อมล้อขนาดใหญ่ 20 หรือ 21 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยมือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวถังที่เลื่อนออกมาอัตโนมัติเมื่อเจ้าของรถเข้าใกล้ ฟีเจอร์นี้ได้แรงบันดาลใจจากเทสลาแต่ Zeekr ทำออกมาให้รู้สึกพรีเมียมและนุ่มนวลมากกว่า ตัวรถมีท่าทางกว้าง และมั่นคงให้ความรู้สึกแข็งแรงทุกครั้งที่อยู่บนถนน เป็นรถที่คุณจะต้องหันกลับไปมองอีกรอบแน่นอน ดีไซน์ด้านหลังคือหนึ่งในจุดเด่นของ 7X เส้นไฟ LED แบบเต็มแนวพาดไปทั้งด้านหลังมาพร้อมดีไซน์แบบพิกเซลสุดล้ำที่สามารถเล่นแสงไฟได้หลากหลายรูปแบบเมื่อปลดล็อกหรือสตาร์ทรถ Zeekr ตั้งใจสร้างบรรยากาศพิเศษทุกครั้งที่คุณใช้งานไฟท้าย แทนที่จะทำให้มันเป็นเพียงอุปกรณ์พื้นฐาน ฝากระโปรงท้ายออกแบบเรียบมีโลโก้เล็กน้อยไม่มีเส้นโครเมียมรกสายตาทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกหรูโมเดิร์นและแพงงกว่าที่คิดเหมือนรถที่มีราคาแพงกว่า 2 เท่า ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะ Zeekr ไม่ได้มาแค่สวยแต่รูปแต่ยังจัดเต็มเรื่องพลังขับเคลื่อน 7X มีหลายรุ่นย่อยเริ่มตั้งแต่รุ่นมอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังราว 300 แรงม้า ไปจนถึงรุ่นท็อปแบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อที่รีดกำลังได้กว่า 500 แรงม้า นี่คือพลังงานระดับจริงจังสำหรับ SUV ครอบครัว รุ่นท็อปสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง 4.7 วินาทีอยู่ในระดับเดียวกับ Tesla Model Y Performance เลยทีเดียว แต่กำลังแรงอย่างเดียวไม่พอต้องมีระยะทางขับที่ไกลพอด้วย Zeekr 7X มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ มีข่าวลือว่าถึง 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ให้ระยะทางสูงสุดราว 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC หรือประมาณ 500 กิโลเมตร ในการใช้งานจริงถือว่าเหลือเฟือสำหรับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล และยังรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charge ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาไม่ถึง 30 นาที ส่วนการชาร์จที่บ้านแบบ AC ก็ทำได้ง่ายเพียงเสียบทิ้งไว้ข้ามคืน ในแง่การควบคุม Zeekr 7X ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแบตเตอรี่ที่วางไว้ใต้พื้นรถช่วยลดจุดศูนย์ถ่วงทำให้ตัวรถมั่นคงและเกาะถนนระบบพวงมาลัยแม่นยำคมและตอบสนองได้ดีพอให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive ปรับตัวตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ให้ทั้งความสบายเมื่อต้องขับไกล และความมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้งที่ความเร็วสูง การเก็บเสียงก็ยอดเยี่ยมด้วยกระจกสองชั้นและวัสดุซับเสียงทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ใช้ความเร็วสูง เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารแล้วว่าจะเข้าใจว่า Zeekr ตั้งใจมากแค่ไหนภายในเป็นการผสมผสานระหว่างความมินิมอล ความหรูหราและนวัตกรรมล้ำสมัยจุดศูนย์กลาง คือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15 นิ้วลอยอยู่กลางคอนโซลใช้ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่นำทาง ความบันเทิงระบบปรับอากาศไปจนถึงการตั้งค่าเบาะผู้ขับยังมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเฉพาะด้านหน้า และในบางรุ่นยังได้ Head Up Display แบบ AR ที่ฉายข้อมูลต่างๆ เช่น ความเร็วหรือแผนที่ลงบนกระจกหน้า วัสดุที่ใช้ภายในเป็นระดับพรีเมียม หนังแท้อลูมิเนียมขัดด้านและวัสดุรีไซเคิลเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถูกนำมาใช้ร่วมกัน เบาะนั่งกว้างนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีมาพร้อมฟังก์ชันอุ่นเย็นและนวดในรุ่นสูงสุดไฟ ambient รอบห้องโดยสารเลือกปรับได้เป็นล้านเฉดสี เพิ่มบรรยากาศให้การขับขี่พิเศษขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งที่นั่งหน้าและหลังโดยเฉพาะเบาะหลังที่เหมือนเล้ามากกว่าเบาะ SUV ทั่วไปสามารถเอนนอนได้สบายพื้นที่เก็บสัมภาระก็ใหญ่และเมื่อพับเบาะหลังลงยังได้พื้นที่เพิ่มมากพอสำหรับการใช้งานครอบครัวจริงจัง ในด้านเทคโนโลยี Zeekr 7X คือ showcase เต็มรูปแบบมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบจอดอัตโนมัติ และระบบป้องกันการชนรุ่นสูงสุดยังมีความสามารถกึ่งอัตโนมัติสำหรับการขับบนทางด่วน และแน่นอนว่ารองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้รถฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเทสลา ระบบเสียงก็สุดยอดไม่แพ้กันด้วยชุดเครื่องเสียงพรีเมียมที่พัฒนาร่วมกับยามาฮ่าให้เสียงรอบทิศทางคมชัด และมีระบบตัดเสียงรบกวนช่วยให้ทุกการเดินทางเหมือนคอนเสิร์ตส่วนตัว มาถึงเรื่องราคาซึ่งเป็นจุดที่ Zeekr ตั้งใจมาเขย่าตลาด 7X ในจีนคาดว่าจะเริ่มต้นที่ราว 42,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.5 ล้านบาท และรุ่นท็อปอยู่ราว 55,000 ดอลลาร์หรือเกือบ 2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าถูกกว่า Tesla Model Y แต่ได้ฟีเจอร์และคุณภาพภายในที่มากกว่า ในตลาดต่างประเทศเช่นไทยหรือยุโรป ราคาจะสูงขึ้นเพราะภาษีนำเข้าแต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ คำถามคือ Zeekr 7X เหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่ต้องการสมรรถนะไฟฟ้าล้ำสมัยโดยไม่ยอมเสียสละเรื่องดีไซน์ ความสบายหรือความอเนกประสงค์เหมาะกับครอบครัวที่อยากได้พื้นที่นั่งกว้าง แต่ก็อยากได้รถที่ทันสมัยและเหมาะกับคนที่กำลังมองเทสลาหรือ Audi e-tron แต่ต้องการอะไรที่แตกต่างไม่ซ้ำใคร Zeekr 7X จึงไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคำประกาศว่าอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเดินไปข้างหน้าอย่างไร รถไฟฟ้าไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกเพื่อประหยัดน้ำมันหรือรักโลกอีกต่อไป แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่ ผสมผสานสมรรถนะเทคโนโลยีและการออกแบบที่รถสันดาปแบบเดิมไม่สามารถทำได้ และ 7X คือตัวอย่างชัดเจนว่า Zeekr พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีโลก ไม่ใช่ในฐานะผู้ตามแต่ในฐานะผู้นำที่แท้จริง และนี่คือการรีวิวเจาะลึก Zeekr 7X Electric SUV คุณคิดอย่างไร มันพร้อมพอที่จะท้าชนเทสลาและยักษ์ใหญ่จากยุโรปแล้วหรือยัง หรือว่ายังเร็วเกินไปสำหรับแบรนด์ EV จากจีนที่จะได้ความเชื่อมั่นระดับโลก แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม RAH AUTo Garage เพื่อรับชมรีวิวเจาะลึกจากรถยนต์และยานยนต์ทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้า ขับขี่ปลอดภัยและติดตามพวกเราไว้ได้เลย